See the fire in our eyes, it's burning brighter. Let go of the fear and fly higher and higher.
โอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะอยู่กับNon Nori เองค่ะวันนี้เราก็อยู่กับเกม
ไม่ครับ
Minecraft PE กับเราเพื่อนพ้องของพวกเรานั่นเองนะคะมีใครบ้างคะ
Pim EiEi ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ ค่ะ ใครคะ ใครคะ ใคร ส้นตีนเอ้ย
อย่าว่ากูส้นตีนสิ
โอเควันนี้เราก็มากันอีกแล้ว ไม่ได้แคสนานเลยแล้วโลกเราก็หาย จริงๆ จริงจังเรื่องนี้จริงจัง
อาหารมาอะไรด้วยบ๊ายบาย
เออพิมพ์เก็บฟักทองมาให้หมดเลยนะ
โอ้ยตกใจหมดเลยเฮ้ย
ก็ไหนอะ
เท
เออเดี๋ยวเรารอรับน้องบีเฟิร์สก่อนนะจ๊ะ
ค่ะเด็กใหม่ของเราเอง
ออย
อีเฟิร์สสวัสดีอีเฟิร์สสวัสดีอีเฟิร์สสวัสดีอีเฟิร์ส
อ่ะ
อย่าคิดอะไรบ้าๆนะ
บ๊ายบายอีเฟิร์ส
เออ แนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ยังไงอะ
แนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
มันจะไม่แนะนำแล้วมันจะตายห่าแล้วเนี่ย
แล้วคือต้องรอเขาก่อนแก
แกแนะนำคุณผู้ชมหน่อยแนะนำตัวหน่อย
ใคร
มึงอ่ะ
ชื่อเฟิร์ส ชื่อบีเฟิร์ส
แต่ชื่อในเกมมันอีเฟิร์สนะ
เอ้าทำไมใครเขียนน่ะ
ใช่ ไม่รู้ว่าใครเขียนน่ะ
อีนนท์
<laughs>
เนี่ยแกสร้างบ้านตรงแถวเนี้ยว่างดี
คนครับ
ว่างดีแต่ไม่มีอาหารเนี่ยนะ
นี่มีวัว
มีวัว
มัว
น้องวัวขอจับนมหน่อย
ใครพูดว่ามัว
ขอจับนมหน่อยโอ้ย
ขอจับนมวัว
เฮ้ยฮะ ไปไหนแล้ว
เป็นไรเฟิร์ส
วัวมันวิ่งหนีเขา
สงสัยวัวเกลียดแกอะ
ใช่ไหมใช่จริงอุ้ยได้นะ
โอ้วันนี้ก็น่าจะเสียงดังหน่อยนะคะ
ใช่เพราะเราขึ้นห้องมาช้าหรือพวกมันมาก่อน
ใช่ไอพวกผู้
เฟิร์สแกจับนมวัวเสร็จยัง
เจอแกะแล้ว
ตีไหมเอามาหลายๆตัวเลย
อุ้ย ทุกคนกูเจอหมาป่า
ไหนไหน Where are you you อยู่ไหน
มันอยู่นู่นนะมันแกะมันกัดแกะอยู่กัดแกะเสร็จแล้วอ๋อกัดแกะกูตายแล้ว
Where are you วะ
มันกัด แกะตาย
Where are you วะ
อ๋อมาอยู่นี่มาอยู่นี่
นู่นหรือเปล่านี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยมันกัดแกะตายว่ะ
เฮ้ยเขาเห็นอยู่มันขึ้นไปบนเขาแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องหา
โอ้ยอย่ายุ่งกับของกู
อย่างนั้นพี่ห่วงวะ
ทำไมเธองกจังเลย
แกนู่นน่ะ
พ่อแม่ดรอก
ทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้
ฉันไม่ใช่คนอย่างนั้น
นู่นน่ะเขาเจอหมา
เออฉันก็เจอว่ะ
แม่งไปหากระดูก skeleton ปะ
อย่ายุ่งกับมันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะโลกนี้แม่งไม่มีทรัพยากรโลกมันเป็นสี่เหลี่ยม เดี๋ยว ขอตัดคลิปแป๊บ โอเคก็มากันต่อแล้วนะ อายโอ้ยแหลกแหลกแหลก โลกใหม่โลกใหม่ใช่โลก
เนี่ยเหรอ อีเฟิร์สใครเขียนเนี่ยคุณอ่ะ
E first join the game
เฮ้ยพวกเรา
ทุกคนตัดไม้เร็ว
ไอ้
ได้โอเค
ทุกคนแก้ผ้ากันแล้ว
เจอได้เลย พูดอะไร อันนี้โลกใหม่ใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวขนมอ่ะ
คนแก้ผ้าเร็ว
คนแค่พาวคอ
ทำไมมีแต่คนชอบทำร้ายจิตใจเขาอย่างนี้
โอ๊ย มึงตกถ้ำไป
โอ๊ย เขาก็ตัดไม้ได้แล้วใครตีอ่ะ
ใครวะ
น่ะน่ะ อ้า เจอเพชรมึงไม่ต้องมาหากูเอ้ยไม่ใช่เจอเพชรเจออะไรวะแรก ไม่ต้องยุ่งกับกู
เฮ้ยใครมีดินบ้างใครมีดินเล่นกูจะอุดกูจะอุด
โอ้ย อะไรวะกูตกต้นไม้ว่ะ
สมหน้ากรรมตามสนอง
ใครทำมึงวะ
กู
อ้าว ทำไมกรรมมาอยู่กับนนท์ล่ะ
เออ
ฝากกรรมไว้
อ่ะพวกมึงก็ต้องหาหมีเด็
นะเอาไป
แบไง
แบ
ฮะ
เออแย่จัง
ไปเล่นกับพ่อมึงไหม
พ่อกูไม่เล่นด้วย
<laughs> พ่อไม่เล่นด้วย
พ่อมึงโหดใช่ไหม มึงกูเจอเห็ด
เห็ดอะไรเห็ดฟางเห็ดลินจือ
เห็ดชิตาเกะ
เห็ดมูชิตาเกะเห็ดไมตาเกะ
พ่อมึงอ่ะ
อะไรก็ได้ที่เป็นเห็ดอ่ะ
ทำไมถอดที่ชาร์จแบตกันเล่นไม่ได้
แม่งกระตังเขายังไม่ได้คืนเลยเด้อ
ที่ชาร์จกะกะมาก
ยายเอาไปอ่ะตั้ง 5 บาท
อย่าตีอย่าตีเขาจะทำงาน
เธอทำอะไรวันหนึ่งอ่ะวันหนึ่งอ่ะเธอฉันเห็นแต่เธอนั่งนั่งดมขี้ไปวันนั้น
ใคร
ไอ้เฟิร์ส
ฉันไม่ได้ทำอย่างนั้นฉันปีนห้องน้ำชาย
โอ้ยห้องน้ำชายโอ้ย
เป็นเรื่องจริงที่ไม่มีใครเชื่อเราเลย
ใครเขาจะเชื่อมึงอะไร
ไม่มีใครเชื่อกูใช่ไหมถ้ากูเล่าให้ฟังว่ากูปีนห้องน้ำชาย
ก็ต้องไปดูของพ่อมึงมาใช่ไหม
เชื่อเด็กขนมพวกเขายังมีเลย
ฮะ มึงไปแอบดูของพ่อมึงมาใช่ไหม
ไม่ใช่
ปีนไปเอาปีนไปเอาผ้าอนามัยใช่ไหม
ภาษา
เออเราอยู่ภาษา
ไม่ใช่
เอายายแมง
ไอ้ที่อยู่ข้างบนนั้นแล้วมันจะมีอยู่ข้างนั่นนะ
เอ้ยอย่างนั้นแหละกูปีนอย่างนั้นแหละ
เออกูเคยเห็นนะมึง
เขาปีนไปเอาอะไรรู้ไหม เขาปีนไปเอายายแมงมุมที่อยู่บนฝาผนังห้องน้ำผู้ชาย
เคยเห็นนะมึงห้องน้ำผู้ชายอ่ะแม่งมองไปแป๊บเดียวก็เห็นแล้วอ่ะ
เออห้องน้ำชาย
ห้องน้ำผู้ชายล่อแหลม ดังว่ะ
อย่ายุ่งกับชีวิตกู
ใคร
ใครยุ่งวะ
เออใคร
ทำงานอยู่
ใคร
Pim EiEi เหรอ อ่าไม่ใช่อันนี้ E_First นี่นะ
เขาอยู่ข้างแม่น้ำนะถ้าสึนามิมาก็บอกด้วย
<laughs> สึนามิมันจะมาจากไหนวะ
เอ้ยมันรอพี่มากอยู่แกมันรอพี่มาก
อ๋อเราพี่มากที่ข้างแม่น้ำ
พี่มากวิ่งหนีอ่ะ
อย่า
พี่มาบอกเรียกทำกลวยอะไรคะ
แกแกะขนม ขนมละพ่อง
เออขนมแล้วเนี่ย อ๋อเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ แกะ อือ เขาไม่สตรองว่ะแกแกะดู
แกะขนม
สวัสดีเฟิร์สทำอะไรอ่ะ
ใช่มึงสตรองมาก มึงตัดต้นไม้ให้หมดต้นด้วย
เออกำลังตัดอยู่เนี่ย
คิดได้ไงตัดต้นใหญ่
ไหนกูบอกให้มึงทุบเพชร
ฮะ
ไม่มีอะไร
ภาพ
ทุกคนอยู่ไหน
หา
ไหน มึงรอพี่มาอยู่ไหน
อยู่น้ำอ่ะตรงน้ำอ่ะที่เจอกันอ่ะ
แกว่าแกมาทุ่งโล่งเร็ว
ไหนอ่ะแกเขาขุดเพชรอยู่เอ้ยเขาขุดอะไรวะเลข
ขุดเพชร แกมาที่โล่งเร็ว
โลกไหนอ่ะ
ที่โล่งตรงเนี้ย
เดี๋ยวให้เฟิร์สอันนี้ก่อนขุดให้เสร็จก่อน
ขุดได้แล้วมันมีก้อนเดียวอ่ะ
เออ
กูอยู่กับใครเนี่ย พิมพ์
เดี๋ยวขอคราฟของก่อน
เฮ้ยทุกคนเราปลูกบ้านกันบนเขาดีไหมเวลาตกลงมาจะได้ตายทีเดียวจะได้ไม่มีใครทรมานด้วย
<laughs>
คิดได้เนาะ
เออ ตกลงมาตายทีเดียวคืออะไรคะคุณ
ได้ไหมล่ะ
เล่น Minecraft เหรอ
เฮ้ยเล่นไมค์ครับเหรอ
ไม่ต้องเข้ามานะ
พวกแกอยู่ไหนอ่ะ
เออ
แดนจะมาข่มขืนออย
ฉันจะทำขวานก่อน
เขาทำแล้ว
<laughs> ไม่ครับมีจระเข้
บ้าแล้ว
โอ้โหด่าพ่อเลยเหรอ
<laughs> โอ้ยรู้สึกขำอ่ะบาคามีจระเข้โอ้ยกระตุก เป็นไรวะ
เออเมื่อกี้เขาว่าตุก
รู้สึกชอบ
อ้าว เฮ้ย อุ้ยภาพหลอน
อะไร
ภาพกระตุก
เห็นผู้ชายยืนชักว่าวอยู่ใช่ไหม เขาก็เห็นเหมือนกัน
What the hell
แกหัวหน้าบทที่มา
เขาทำเรือได้แล้วเด็ก
จริงเหรอ เธอจะไปขี้ก่อนไหมแล้วค่อยมาอัดทีหลังอะ เอาป้าเอาป้า
น้ำอีกแล้ว
เอาพวกแกจะมาสร้างบ้านตรงนี้เหรอ
ไม่กูจะขุดถ้ำก่อน
อ๋ออย่าเพิ่งอุดนะ อ้าว แต่แป๊บหนึ่ง เฟิร์สขอใช้กล่องหน่อย
ใช้ไปสิ
ได้เนื้ออีกแล้ว
อย่าทำอย่างนั้นมันไม่ดี
มันดีแกทำทำไม
ไปได้ใครมา
เป็นน้ำเน่ามาได้
อ้อยใครตีกูวะ อ้าว อย่าเพิ่งอูด
ใครมาสร้างกล่องไว้แถวนี้อุ้ยเจอหมู
หมูไม่เจอหมูแม่เข้ามาแต่จันอะ
ไหนแกอยู่ไหน
ตัวด้วยนะมึง
อย่าเพิ่งอุดนะอย่าเพิ่งอุด
แก ไปไกลจังเดี๋ยวจำทางกลับไม่ได้เลย ใครมาสร้างกล่องไว้แถวนี้วะ
เดี๋ยวฉันอันนั้นก่อนนะ
เดี๋ยวฉันจะไปเอาแกะ มันต้อง
จะไปเอาแกะ
ฉันจะไปเอาแก
ฉันจะไปเอาแกะตลกจัง
ปีนขึ้นเขาไปอีก2,000 ยอด
โอ้เห็นอยู่หู
โอ้ 2,000 ยอด
ถ้าวันพรุ่งนี้กูไม่กลับมาก็ไม่ต้องสงสัย
นั่นวัวนี่นา
อ้าวนึกว่าแกะไอ้บ้าเอ้ย
กูอาจจะโดนแกะแดกตาย
กับไก่สอง แกะแดกโหอย่าขึ้นไปสูงมากสิแกเดี๋ยวลงไม่ได้
ลงไม่ได้ก็ตายห่าเย่
ถ้าเขาหายไปก็ไม่ต้องสงสัย
ไม่มีใครห่วงหรอก
แกะแดกตายหรือไม่ไก่ก็จิกตาย
แกะแดก
แกะแดก
<laughs> แกะแดกหน้าแกไง
ใครมีปลูกต้นไม้อะไรแถวนี้เนี่ยเกะกะ
เฮ้ยเจอแกะต้อง
เขาเองมั้งไม่รู้
ฉันเองแหละ
ต้องเลี้ยงให้มัน
โอ้ยโอ้ยภาพกระตุกเป็นอะไรวะ
เจอแกะหลายตัวมากเลยอ่ะ
สงสัยว่าเครื่องแกอยากเต้น ABC สักกระตุก
อืม ค่ะ
ไหนแกอยู่ไหน
พ่อแม่งเลย
อยู่นี่
เฮ้ยพวกเราแกะเยอะมาก
เธออยู่เป็นเฮลแมน
ข้างหลังมึงเนี่ย ไอ้โง่
ใครโง่
ไอ้กะโง่ไอ้เลวไอ้เลวกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึง กูจะมาเห็นค่ามึง
ใครมาขุดกล่องกูวะ
พวกมึงอย่าขุดกล่องตรงนั้นใช้เวลา2 ปีเลยนะมึง
ใช้เวลา2 ปี
เราไปสร้างบ้านบนเขาดีกว่าค่ะคุณพวกเธอ
นั่นบอกแล้วสร้างบ้านบนเขา
เฮ้ยเขาไปด้วยเขากลัว
กลัวหาอะไรวะ มันจะมีอะไรเนี่ย
ซอมบี
มันซอมบี้ไม่มีหรอกแกแม่งอยู่ขนาดเนี้ย
นอกจากพวกเธอจะ
วางกล่องเลย
มันก็ไม่มีอยู่แล้ว
กล่องอะไรครับเดี๋ยวเขาวางเอง
เออ แกขโมยของเขาไปเหรอ
ไม่
แกดูพื้นที่สีข้างบนกับสีด้านล่างมันสีโคตรสดใสอะข้างล่าง
เออ สีข้างบนสีมัน
อุ๊ย ไอ้หนูอ่ะเมื่อกี้มันเงยหน้าขึ้นแล้วมันทำตูดเป็ดอ่ะน่ารักดี
แกก็พาจะวางที่โดดอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
วาง
เฮ้ยดีนะพวกแกไม่เห็นแกะ
เฮ้ยเขาได้แอปเปิลมาตั้งแต่ตอนไหนเขาได้แอปเปิลมาตั้งแต่ตอนไหน
เฮ้ยทุกคนฉันกลับมาแล้วฉันไม่โดน นี่ทุกคน ทุกคนไม่มีใครสนใจกูเลย
ไม่โดน
ไปอยู่คนละฝั่งกันมึงดูมึงอยู่ฝั่งนู้นกูอยู่ฝั่งนี้
ทำไมเหรอ
มาทำอะไรกันเชียวนะ
แกเขาจะสร้างบ้านตรงนี้
หา
เหลือที่ไว้ให้เขาด้วย
ทำไมมีแต่คนมาสร้างบ้านบนเขาเหมือนกูวะ
ทวนอ่ะ
เสียงรบกวนอย่างหนัก ต้องขออภัยนะจ๊ะ
สัมภเวสีเยอะ
ใช่ สัมภเวสีกวนประสาทหูเยอะแยะเลยจ้า
อย่ามาบ้านกูนะบ้านกวน
ทำไมมึงปลูก creeper ไง
ปลูก creeper คืออะไรวะ ปลูกหรือเลี้ยงคะคุณ
ไม่ได้เลี้ยงเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดโหมดได้ไหมขอร้อง
ไม่เรียกมันก็ตาย
ฉันเปิดไว้อยู่เนี่ยเธอไม่หิวบ้างหรือไง
อะไรเหรอ หมด
อ่าฮะ
ผู้ชาย
ตายแล้วบ้านกลางอากาศดีจัง
เฮ้ยพระอาทิตย์จะตกดินแล้วซาร่าพวกเธออยู่ไหน
สีปิดก่อนได้ไหมขอร้อง
บนเขาค่ะมึงยังอยู่ด้านล่างอะไรคะ
ไม่ได้
เจนนี่ขอเอาแอปเปิลก่อน
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ต้องปิดโหมดเด้อ
ฉันมีขนแกะ
เออ
มันจะไม่สนุก
เจอซอมบี้ตบทีนี่กระเด็นไปถึงข้างล่างเลยนะ
โหใครมันมาสร้างเตาผิงลอยฟ้าเนี่ย ความคิดสร้างสรรค์กันเหลือเกินพวกเรา
<laughs>
ก้อนหินลอยฟ้ามาจากไหน
ขุดหลุมอยู่กัน
กูอยากรู้ว่าแม่ก้อนหินลอยฟ้ามาจากไหน
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อื้อเกือบตกดีนะโยโย่อยู่
เฮ้ยพวกเราจะต้องรีบหาที่อยู่อาศัย ตอนนี้ฉัน
เฮ้ยตกเฮ้ย
อ้อยตายไหม ตายปะ
แต่มองไม่เห็น
ทาน
เหรอ
ทานทาน
เดี๋ยวเปิดหน้าจอสว่างก่อน ไม่ใช่จะเปิดการแจ้งเว้ย
อ้อยแย่จัง
โอ้ยแหลก อัด
ตอนนี้คุณ BP เขาอยากอัดแล้วนะจ๊ะ
มึงเทิร์นกว่า
สามารถไปดูช่องเขาได้ อ้าวฉันวางบล็อกไม่ได้
ก็ใส่
ค่ะ
แย่จังเลยมันมืดแล้วอ่ะ
เมื่อแล้วแต่กูขึ้นมาทันเอื้อมเราไงเราเอื้อ
แกมีไม้สดไหมเอามาเผาที
มี
มีแต่มันเผาไม่ได้
ไหนเผาไง
เพราะว่าเผาไม่ได้
เอาไม้สดอะเผา
อ้าวมืดแล้วต้องเผา กูสงสารตัวเองจังเลยอ่ะกู
เขาอุตส่าห์เผาให้
เฮ้ยมึง skeleton อยู่ด้านล่าง
เดินตกเขาอ่ะ
<laughs>
เลย
มืดอ่ะ
เออ
เดินตกเขาอ่ะเฮ้ย
มึง
<laughs>
skeleton อยู่ด้านล่างกับ spider
อ้าว แก
เขาคนละฝั่งกับเราหรือฝั่งเดียวกัน
มานั้นเลย
พอแล้วกูจะนอน
เขาไม่มีสิ
พิมพ์ก่อไฟ ทำไฟทำคบเพลิงเลย
กำลังทำแป๊บนึง
เย่สว่างแล้ว
ใครทำอ่ะ
ไอพิมพ์
แก
ใครทำอ่ะ
เกาะเราเป็นเกาะเดี่ยวใช่ไหม
เอามั้ง
อยู่แถวนี้เห็นซอมบี้ด้วยซ้ำ
แล้ว E_First มันไปอยู่อะไรด้านล่าง
ตกเขา
มึงมาตรงกูใช่ไหม
ไม่ใช่กูเดินตกเขา
อุ้ย skeleton
โดนแน่โดนแน่อื้อ
มันอยู่ทางฝั่งเอหนูอ่ะ
ฮะ
อยู่ทางฝั่งไอหนูอ่ะ
มันยิงไม่ถึงหรอก
ไอหนูบอกอย่ายิงตูดฉันนะ
มันยิงไม่ถึงหรอกแก
คือคิดถึงแอปเปิลที่เขาไม่ได้
แกนะใครอยากเขากินเด้อ
แอปเปิล มาได้แล้ว ฉันนึกว่าวันนี้ฉันจะตายซะแล้ว แกบ้านลอยฟ้านี่อยู่ด้วยกันได้ไหม
คนเดียวค่ะ
บ้านใครบ้านมันเว้ยเออ
กูต้องคุณหลุมอยู่แล้วสินะ
<laughs> จะขุดหลุมอยู่ก็ได้นะ แต่ว่าคุณขุดไปไม่เกิน3บล็อกเท่านั้นแหละคุณก็เจอหินอ่ะ
คนอย่างนี้อยู่กับบ้านในหลุม
แกไปอยู่บ้านในลุงเหมือนปุ่นเลยอะ
ใช่
แหลกว่ะ อะเด้อ แล้วใครเอาบล็อกมาวางไว้ตรงนี้ล่ะหือ แม่งบังหน้าบ้านกูอีกหือ
ใครวะ ไอพิมพ์
คำสั่งครู
หัดขยันบ้าง หัดขยันสร้างบ้านหน่อย
กำลังสร้างเนี่ย
ไม่เขาหมายถึงแบบว่า
ความจำเต็ม
อ้าว เหมือนกัน เดี๋ยวยังไง
บ้านในเฟิร์สอยู่ใต้ดินบ้านใครมีคบเพลิงขอหน่อยหน่อยสักอันสองอัน
มาทุก
ขอคบเพลิงหน่อยสิ
ตายแล้ว
ใต้ดินจริงๆนะกูบอกให้
ขอโทษกับแกไม้ฉัน
โอเคยังไงก็ขอจบไอ้เพียงคืนนี้ก่อนละกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
แล้วจะต่อจากเดิมเลยปะ
จ้ะ